สวัสดีครับ นะครับวันนี้ครับ วันนี้มาเก็บเห็ด ถั่วเน่าครับหรือว่าเห็ดโคนน้อยเนี่ยนะครับ อันนี้ที่เพาะไว้ครับผม แต่อันนี้มัน หมดมันเลิกใกล้จะหมดอายุมันแล้วครับ ก็เลยมาเก็บไอ้ที่เหลือเนี่ยครับวันนี้ว่าจะ เอาไป แปลงยำเห็ดครับ ยำเห็ดแบบเมืองๆเนี่ยนะครับยำเห็ดใส่พริกลาบเนี่ยนะครับ นะครับอันนี้คือก้อนที่ผม เพาะไว้นะครับ นี่แต่มัน เก็บได้หลายรุ่นแล้วครับอันนี้คือมัน มันหมดใกล้จะหมดอายุมันแล้วครับหมวกดอกมัน บ่ค่อยตูม เดี๋ยวก็คงต้องโละครับแล้วก็ทำใหม่ ทำก้อนเชื้อใหม่ต่อนะครับ ไป เดี๋ยววันนี้ เอ้าใครเนี่ย สวัสดีครับก่อน อ่าครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเอาไปแปลงยำเห็ดถั่วเน่านะครับ อ่ะก่อนอื่นเอาไปล้างก่อนครับ หลังจากล้างเห็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับผมจะแนะนำ เครื่องมันครับ ครับกระเทียมครับหอมแดงกะปิ อันนี้เดี๋ยวเราตำนะครับเพราะว่าจะต้องเอาไปผัดนะครับ ส่วนนี้พริกลาบครับ แล้วก็ จะไข่ครับตะไคร้ครับกับ ข่าครับผม อ่า เอาตำมานี่กันเลยครับ นะครับ ตำเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาขั้นตอนผัดเลยครับ ใส่น้ำมัน มันต้องเยอะนะครับ เปิดไฟเบาๆนะครับ มันต้องเปิดไฟแห้งนะครับเดี๋ยว เครื่องผัดจะไหม้ครับ ผัดเริ่มหอมแล้วนะครับ เอาพริกลาบครับ ใส่ไปเลยครับใส่ไปผัด ไปตัวกันนั่นนะครับ ใส่ประมาณนี้ก่อนครับเดี๋ยวถ้า บะเผ็ดยังไงค่อยเติมทีหลังครับ อ้าว เริ่มไหม้นิดหน่อยครับเอาน้ำใส่เลยครับ อ่านี่ครับ จะไข่กระคาครับใส่ลงไปเลยครับ นะเดี๋ยวต้มให้มันเดือดไปสักกำครับ น้ำเดือดแล้วครับเอาเห็ดใส่เลยครับ อ่านี่ครับ มันต้องกลัวน้ำมันน้อยนะครับเดี๋ยวเห็ดมันตึงยุบของมันไปเองนะครับ นะครับส่วนนี้ครับ ผักโรยหน้าครับ นี่ครับหอมด้วนครับ อันนี้ผักไผ่ครับ แล้วก็ผักชีต้นหอมครับ เดี๋ยวเรามาซอยเตรียมไว้เลยครับ พอเห็ดมันเริ่มสุกแล้วนะครับเห็นก็ครับน้ำในเห็ดมันก็จะออกมานะครับพอดีเลยเห็นก็ครับ ขั้นตอนการปรุงเลยครับ ใส่เกลือครับ ผงชูรสนิดหน่อยครับ ครับสุกได้ที่แล้วครับสุดท้ายครับ ผักที่เราซอยไว้ตะกี้นะครับโรยหน้าเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับต้มยำเห็ดถั่วเน่าของผมครับเห็ดถั่วเน่าหรือเห็ดโคนน้อยนะครับ เป็นได้ครับน่ากินก็ครับ เนี่ยนี่ครับนี่อันนี้ ก้านใหญ่ๆครับดอกใหญ่ๆก้านใหญ่ๆครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ใครอยากลองไปทำที่บ้านดูก็ ลองได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ